เดี๋ยวเด้อหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ
ขยับสายมาอีกมานี่มาใกล้ๆหน่อย
ได้แล้วสายได้แล้วท่อเหลือง
หนึ่ง
สองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สอง เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ว้า สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับทีมงานดีพร้อม วันนี้เราจะพามาชมงานติดตั้งนะครับหลังจากที่เราลงคลิปงานติดตั้งอินเวอร์เตอร์กันไปเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมงานติดตั้งปั๊มนะครับอันนี้จะเป็นปั๊ม ซับเมอร์ส นะครับ ซับเมอร์สเนี่ยเป็นปั๊มหย่อนบาดาลนะครับแต่ครั้งนี้เราไม่ได้เอามาหย่อนบาดาลเราจะมาหย่อนสระสูบสระนะครับซึ่งเราจะทำแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกัน ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ ภูแอนนภารีสอร์ทนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับผมเดินสายไฟไว้รอทำทุ่นลอยเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเขาพามาดูภายใน นี่นะครับ ทุ่นลอยซับเมอร์สนะครับ
หรือว่าเราจะย้อนนะ
เพราะว่าโจทย์ของลูกค้าคือต้องการสูบน้ำจากสระแต่ส่งไกลด้วยแล้วก็ระยะดูด ลึกพอสมควรนะครับก็เลยเราเลยเลือกเป็นแบบซับเมอร์สสูบสระให้โดยทำเป็นทุ่นลอยลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่าอันนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในห้องเดินไฟนะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณห้องชุดควบคุมไฟนะครับของปั๊มบาดาล นี่โดยที่ลูกค้านะครับมีปั๊มชุดเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นปั๊มสูบบาดาลยี่ห้อโจไดนะครับขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เก้าสิบหก โวลต์นะครับ ใช้กับแผงสี่แผ่นเหมือนกันซึ่งแผงที่อยู่บนหลังคาเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพขึ้นให้ดูนะครับเป็นแผงโพลีสามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับลูกค้าติดไว้อยู่แล้ว แล้วที่เรามาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดซับเมิร์สบาดาลเหมือนกันแต่จะเป็น ชุดซับเมอร์สสูบสระนะครับนี่มี คันโยกหลังเต่าไว้โยกสลับกันใช้เพราะว่าใช้แผงชุดเดียวกันนะครับสลับกันใช้ระหว่างสูบบาดาลแล้วก็สูบสระนะครับผม เป็นปั๊มยี่ห้อแฮนโดโลขนาดแรงครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูสเปคปั๊มก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูสเปคปั๊มนะครับผมสเปคปั๊มนะครับเป็นปั๊มยี่ห้อแฮนโดโลขนาดแรงครึ่ง หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้ได้น้ำสูงสุด เก้า คิว หรือ เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเฮดสูงสุดที่หย่อนได้อยู่ ห้าสิบแปด เมตรครับผม นี่ โอเคตอนนี้เรากำลังเตรียมงานอยู่นะครับเดี๋ยวหลังจากเราโยนทุ่นลอยลงไปแล้วนะครับเดินระบบเสร็จเรียบร้อยเรามาดูกันว่าน้ำที่ได้จากปั๊มนะครับแรงขนาดไหน ไปกันครับผม อ่าโอเคครับเราต่อระบบไฟเดินระบบเรียบร้อยครับเหลือแต่งานท่อ พี วี ซี เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำกันเพราะตอนนี้ ฝนมาแล้วนะครับ ในเมืองฝนตกแล้วนะครับ ข้างหลังฝนก็จะมานะครับถ้าไม่รีบถ่ายตอนนี้ไม่มีแดดแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำกัน
ท่อตัวนี้ สามทางอยู่ไหน
เนี่ย น้ำออกเต็มสองนิ้วเลยนะครับอันนี้ ท่ออ่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะต่อเข้าท่อ พี วี ซี กัน นะแรงๆเลยครับผม
ยาวไปนะ
นะครับ นี่ทีมงานกำลัง ต่อท่อ พี วี ซี เข้ากับท่ออ่อนนะครับผมเนี่ยเข้ากับระบบท่อน้ำเดิมของลูกค้านะครับของลุงพิชิต ในสวนมะนาวนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ด้านหลังบ้านหลังนั้นด้วยนะครับยาวไปเลย นี่ครับแดดแรงน้ำก็แรงครับแดดอ่อนน้ำก็อ่อนตามธรรมชาติของปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ นี่เป็นทุ่นลอยนะครับตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการสูบน้ำสระนะครับแต่ ต้องส่งไกลด้วยนะครับแล้วก็สูบลึกด้วยนะครับหอยหอยโข่งมันอาจจะแรงไม่ไหวนะครับเราก็เลยทำเป็นปั๊มบาดาลนะครับเป็นทุ่นลอยลักษณะแบบนี้ อ่าโอเคครับสำหรับงานติดตั้งวันนี้ ติดปัญหาตรงไหนหรืออยากสอบถามอะไรนะครับ สอบถามได้ทาง Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็เบอร์โทรติดต่อข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ